เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเรียนรู้วิธีการเตะบอลกับนักฟุตบอลมืออาชีพ professional the best center back of Thailand เ <Thank you. S 1> <laughs> ขาขึ้นซะด้วยเฮ yeah, ้ยเฮ้ยเป็นไงโคตรผมไม่เข้าส์ and if you don't like striker you can play ไ <laughs> อน,น,นี่ม <laughs> ึงสอรคุณดีไะเนี่ยสวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับผมอยู่กับกองหลังที่ดีที่สุดในนาราทุกคนนะ นี่คือ the best of center back in south of Thailand นอทุกคิโอ้โหเราไม่ได้เจอเขาในรอบหนึ่งเดือน one month uh, ah you and me don't see right yes one month หนึ่งเดือนทุกคน do you miss me yes we are holiday okay? we <laughs> oh. are relax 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 สบายเดี๋ยวนี้นะครับควรนจะมาสอนผมวิธีการเล่นเซ n เตอร์แบ็กก่อนที่ผมจะไปเล่นไอเดลลี่เอเชีย บอกเลยว่าเรียนรู้กับควรเนี่ยดีที่สุดแล้วไปเสื้อนาราไม่มีเหรอยังมีไหมวันเสือนอน yes yes ไอเลิฟนาราผมบอกว่าให้ไปใส่เสื้อบนนาราคือเราจะเก่งเราก็ต้องเรียนรู้กับคนเก่งไงเอออยู่เก่งไหมเฮ้ยฮะเซ็นเซ็นเซอร์แบ็กอยู่กูดนะยูติงวันเดย์ at a ม maybe o ด e day maybe one day yes คือตอนนี้ผมมีชื่อในการไปเตะอันดอนลิกเอเชียนะเพื่อนๆ ซึ่งนีเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะคือฟิลง่ายๆผมคิดว่าฮ้ยมันกล้ายๆกับการติดทีมชาติไทยเหมือนกันนะคือ a a เอเดนรีเอเชียเนี่ยก็ไปแข่งที่ต่างประเทศนะเป็นตัวแทนของประเทศไทยซึ่งผมมีชีดติดด้วยเนี่ยเป็นเกียรติมากๆเลยต้องขอบคุณพี่เบลพี่เนทมากๆแล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะฮะจัดงานนี้ขึ้นมาแล้วก็ผมได้เป็นส่วนหนึ่งก็รู้สึกดีใจมากๆนะคือเพื่อนๆต้องเข้าใจว่าแบบคือมันเป็นงาน รวมไอดอลอะทุกคนคือในประเทศไทยเนี่ยมีคนดังมีอินฟลูเอนเซอร์มียูทูบเบอร์หลายท่านมากๆนะอินฟลูเอนเซอร์ที่เตะบอลได้เนี่ยก็มีหลายคนใช่แต่ว่าเขาคัดมาประมาณ20กว่าคนแล้วก็มีผมติดด้วยรู้สึกดีใจมากก็เราจะเต็มที่ให้เพื่อนๆนะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเรียนรู้วิธีการเตะบอลกับนักฟุตบอลมืออาชีพโปรเฟชชั่นอลเด The best center back of Thailand เกาะครูต้นได้นี่คือกองหลังที่ดีที่สุดนะครับส o ัสดีไอคาวส์ซันทร for you เฮ้ยเลนี่เฮ้ยเขามีอะไรสักอย่างจะมาสอนผมเกี่ยวกับการเล่นฟุตบอลเซนเตอร์แบ็กเยสเราโพซิชันเซนเตอร์แบ็กเราจะมาเรียนรู้กับกองหลังมืออาชีพทุกคนจริงๆบ e ฟอร์เนี่ย I and you training so you at, together. Uh, together in United yeah. but long time we don't don training I, I go to Vietnam uh, and something okay first อยากสอน Today you is my coach Okay Okay Coach center back Um Okay I have some thing for say to you ขอภาษาไทยด้วยภาษาไทยได้มั้ยไม่ Again again About play 1 versus 1 you know เอา1 This is the patuk Ah you you striker Ah I'm striker You play with with the right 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 you play right foot? Yes, I, I, I play right foot. Okay. If I am centre back, I have to drive. You go to the left side. You know? Yes. I, I need I centre back. Yes. I need you shoot with shoot. left. Oh. Because with right you good. Yes. So I have to try to give the, the, this space for you. Not here. Ah. Because you know, I I, I know you good with the, with the right. Ah, uh, you you and you stay. So I stay like this. Ah, so go, you go okay. there. Okay. Okay. Understand. But you, I like, I I cannot merai like this. Ah, you I like this. I so low. Ah, you know. Okay, okay. But if I am like this. Because we're like this. Mấy thằng À, And how, how, how to Like, like, like this Like this And Like this Ah, okay. Con lại <laughs> con quật đánh hay กองหน้ายิงฝั่งที่ไม่ถนัดนะยุดมาฮะมามาหนีวนแล้วก็ไปยุดแท็กตรงนี้หยุดเรื่อยๆปุ๊บ I cannot do this อ๋อแล้ย How to how toBecause I do like this I lose my focus in the ball อ่าสมมติไอ้มาปะอันนี้อันนี้โอ้โหโอเคโอเคตัวจังไรวะอ๋ออี a นึงอีกนึง I l l t r y เฮ้ยฮิยะเข้าใจแล้วทุกคนก็คือถ้ากล้องหน้าหลุดมาเวลาเราจะพลิกตัวไปอ่ะทำแอย่างนี้ถ้าเราไปอย่างเงี้ยเราจะวิ่งหนึ่งอ่ะเราจะช้าหนึ่งแล้วก็เราก็จะหยุดหลุดโฟกัสอยวันอะไร Yes สนี่สบายสบายอยู่ไรฟุตอายุ You ask opponent before play you speak with the striker. Hey, bắn đạn hổm. Bạn bảo là mình làm một chơi cốt kèn mình thảo để sân đá mà. Bảo này. Come on bro. Okay. Hey. <laughs> <Okay. coughs> <coughs> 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 if, if, if you if you last player you <coughs> no no have friend. No have friend. Only me. Yeah. You you test try. Delay, delay, delay. Delay. <coughs> So, your friend, don't come, come back. <laughs> don't come back. You think they don't come back? Maybe no. No power. <laughs> i don't think no power. <laughs> I think I think, but it's okay, ah. Okay. I I control. Control. Try to control. If you are alone, because if if I dribbling you. I ah. I dribbling. Only people. Mm. I have to control. Dile, Ah, mình thấy. You no. know it. Oh, mình thấy. You like this. Ah, you, If I go there, you. Ah, làm Khốt tàng cha cái lên ngung ngung nít lên. bro. ฟุตบอลเพลเยอร์แคนปัมปัมไหมเฮ้ยฟุตบอลเพลเยอร์แคนปัมปัมไหมเด็กสนเทงกันน้องๆที่ดูคลิปนี้ก็จะได้เรียนรู้วิธีการยิงกองหลังจากคนด้วยทุกคนนะก็เหนื่อยนะคือผมไมได้เต็บอลมาประมาณสองอาทิตย์สามอาทิตย์ได้เพราะว่าผมไปเวียดนามมา this is first time I go to Vietnam and I don't play football so tired eat oh okay yes โคตรโคตรหนโคตรเหนื่อย next Uh, I have another. When the striker take the ball, like this, you know. I am mm -hmm. learning with you. I I think I get yellow card. Right? Yeah. Ah, uh, sometimes. Yeah. <laughs> uh, yeah. You yellow card how how many now? Zero. Four? Four? Yeah. No, second leg maybe. Ah, oh, yang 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 yang. Betting yang. Yang, <laughs> yang. <laughs> red okay. card. The striker. Uh -huh, striker. The ball, like this. Oh, What you do? vậy ok tôi oh vàng hey, hey. ok <coughs> If you cái it I have to con đi if I go like this you take and you fight you know? oh ok ok khi con lặn mà như thế này nếu tốc độ quá chậm quá chậm nếu tốc độ quá chậm quá chậm nếu tốc độ มันไงโคตรผมไม่โคตรเฮ้ย again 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 จะแตะลัดได้ไอ้นี่นี่ไอ้นี่นี่ยื้อเขาสุดไรยี e ไตรเกอร์ no turn no turn if he play back ah okay good good job you know okay good job for you ก็คือเราต้องกดดันให้เขาส่งกลับหรือยังไงก็จะดีต่อเรา but if you go very very near ในอีกทีอ่านไฟคือกองหน้าบางทีเขาจะใช้แขนในการแบบนี้ไงา if you say lady มีขี้เถินหยุดตักอก็คยโนเนียโนโน้เนยโนเนียอีกนาชัวบอลละบอลมาบอลมาบอลมาฮึปไอหน้าชัวตักอ๋อตัดเลยไอหนาชัวเด็กขาไปเลยไอหนาชัวหยุด ยู u อว i ีนดีเลยดีเลยโอเคอ่านี่ทุกคนวิชาจ่ายเซนเตอร์แบ็กนราเดี๋ยวหัวจะลองทุกคนให้แมกคาเมราสูกไม่โอเคโอเคโอ้ยงี้ยเงี้ before I play center back นะ you you see video ไหมเดยรด i, see, I see. s ตี่อ่ะอู้หูวิดู but that is uh two I'm fat. uh, fat. One <laughs> kun, I think I can. Okay. Center back, yeah. Jump pen, ah. man. You don't learn to pass, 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 to friend, pass to. There's no passing like this. It's very unsure. You put it. Okay. In the in the big, you know, big stadium. Yes. Mm. If I pass opponent there. Ah. If pass like this, แค่หนึ่ง how to ชัวร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องชัวร์นะถ้าเราไม่ชัวร์เนี่ยกองหน้าเขาจะตัดได้ไปไปคนเดียว and how how to how to how to ตรงนี้ยแรงขึ้นหรอแรง strong strong and if you pass in ไม่ได้ right ไม่ right r i g h back แรงกว่าแรงกว่าอ you แังกว่าโอเคแังกว่า you right back right center Yes, mm. b not me. I p a s s you, and I support. Yes, you know. เฮ้ย I give to you. I send it back. Yes. You drive back. Yes. No send. You make sure I send it back. Okay. I passing you. I support. Ah, ก็วิ่งวิ่งช่วยเพื่อน If I can go, if I don't can, <come> I back to you. Ah, okay. ก็คือต้องช่วยเพื่อน if i i hit the back move i support me i support you have one option me uh-huh n e to yes but do but do i need if if i send same if o u e n send but do ah okay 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 กองหลังเราสามารถไปช่วยได้คือจ่ายบอลแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่นิ่งเราต้องวิ่งหาให้เพื่อนอย่างน้อยมีอีกหนึ่งตัวเลือก one option อ่านี่พี่ปลาซีโฟลทป่ไป ใช่ไล่ตุกี้ฟาสโนอินไซด์ฟาสุนเวลาเราขึ้นประตูอย่าไปตรงกรอบทุกคนเพราะมันอาจจะพลาดได้ต้องยิ่งนิดนึงถ้าตัวมิ t เตย์ใช่บอยล่าเ o าต์โนอินไซด์ใช่โอ I got it and if you know like striker you can play นี่มันเสอนกูดีวะเนี่ย I need know about uh heading when corner corner you know How to heading? <laughs> uh -huh. Different team. Different team. Crossing. If I only ball... ball bunny mm -hmm. yeah, bunny, okay. I only look player with ball and I don't see you. You strike it, Yes. I don't see, I don't see, I see ball, bone, bone, bone. If ball what? pop, uh, you score. I have to check you uh, every time. Check check, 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 and check ball. Touch, check ball? I I I like I like to to touch sometimes touch a little for for not forget me. คือสายตาสายตาอยู่ I see ball and I see you I see ball I see you if I only see ball ball you mix ball. คือเราอย่างนี้เล่น and I no see ball ไม่ไม่ไม่ไปหยุดก็คือต้องดูบอลไปด้วยแล้วก็จับหรือไม่ก็เช็คเช็คเช็คเลี้ยนเช็คบอลถูกต้อง Sometimes we forget. It. Sometimes we only see both. If if you check you check, you catch me. You, you, you see football. Yeah. And I I. Oh. I go, I go. oh go go together. Ah. Ah. Again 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 go. You check me now? Uh -huh. Okay. Hey. hey. Yeah, gonna. And why you know when I want to go? I'm piano. Ah you you. You understand. อยู่ก็ใช่จักระร r เอง if if you you touch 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 and striker <laughs> okay no goal striker no goal okay นั่นคือการสกัด if b อลบมาเนี่ย striker center back ต้ององก่อนฮะ try to clear to clear outside no in the middle ah. if you try if you can try to outside because he เราต้องบ่งออกไปให้มันออกข้างๆนะแต่ออกตรงกลางนี้โอกาสที่เขาจะยิงซ้ำได้ My team get a corner and go to for heading heading yes I want you t h i n g good or not good corner you go to heading and you score เคยไหมอะไรวะยังไม่เคยเฮ้แต่ว่า this season you go ไป to go right How many goat this season? Hmm. Mimi ya? Oh? Asis, asis nan Asis yang dia wah. Wow. Yeah. Asis petani ya? Petani Phuket. Petani <laughs> I hate <it>. him. <laughs> no, I kudu nak maaf cara dia. Don mue. Okay, I think you go. You assist only assist. Only assist. Yeah. And last is ana. Last is ana half goal. How many? Oh, only one. I only I one. Know, I know how many goals. Oh, I train. I train with Kayo for for Better better uh, good. I try good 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 but you know go you know go stay in your <laughs> go, go, go. hit it if I sit back I know the back. like this we like this you no know? I try to run like this I control you but I have distance oh. space so Don't when me... I go jumping uh, I'm more strong you know mira right, ya hang No, no near. No near. Not near, no very near like this. Uh -huh. Sometimes if bola if go not very very high, you can near. But uh -huh. you try to take space and you jump, you more mm -hmm. power. It's like waiting like this. But you go. Hmm. Kau tuh, tuh, tuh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 . Kau tuh, นั่นคือวิธีการเล่นเกมรับเดี๋ยวเราจะให้หวนสอนวิธีการเล่นเกมรุกนั่นก็คือการขึ้นไปหมงุงทางประตูตอนที่ทีมเราได้เตะม,ม,มุม My team get a t corner open and how to how to heading yes อ uh, you you, you show me, ื่อไ you show s h o w me โอเดียโอเดียอ่เดี๋ยวเราจะให้หวนมหมุงทุกคนนะอ่นี่สมมติว่าผมเป็นคนเตะเตะมุมนะผมเป็นคนเตะมุมแล้วก็หวนเป็นเซนเตอร์แบ oh, <there. S 1> <ๆ>็กวิ heading นะ โอ้ยในกิ๊ตตัวอย่างน่าเดี๋ยวดูผมทำเพื่อน let's me try เจ้าต่อปิดตาไหม you have to open <laughs> no close no close okay โอ้ย good the technique is good ใต้บอลเมื่อกี้ใต้บอล มาว I need to go คุณก็ต้องวิดิ้นเหรอไม d ดโอเคอีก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 อมึนเลยสตรองสตรประมาณนี้ทุกคนนะวิธีการเรียนรู้เซนเตอร์แบ็กนะ last time training อ่ะยังจำได้ไหม remember I and you e back together ผมเคย ซ้อมกับพวันเนี่ยใช่ใช่ลงที่มา11-11อ่ะให้ผมยิงเซ็นเตอร์แบ็กกับพวนวันนั้นสีชิดเอสี่ชิด but you ร e e d guard you slide kale กรรมการไม่ดูกรรมการให้ดูคือวันนั้นอ่ะผมได้ยินกับเขาอ่ะผมรู้สึกว่าได้ได้มาแรงใจแล้วก็ได้แบบเรียนรู้ในสนามถือว่าเป็นเรียนที่สุดยอดมากแต่วันนั้นเขาแบก you you ด d m i n i s t e r back but like you ล n l y o n ล y you I just วิ่งอย่างเดียวอ่ะใช่ยูสโตร์ยูสโตร์ยูมีการกลับอยู่คุณเล่นดีกว่าเดิมใช่ไหมได้ได้คิดว่าคุณเล่นได้ได้ใช่สองปีไอเดอร์ลีเอเชียรอบนี้นะผมคิดว่าผมอาจจะเล่นดีกว่าที่ผ่านมาเพราะว่าเรามีเทคนิคได้ไงใช่ก็คือผมได้เรียนรู้กับพวนกับพี่อ้ํากับแบนนัสแบนนัสโตาบาหลายๆคนนะคือเราไปเล่นกับทินน่าเราไปซ้อมไอเทรนนิ่งอะไรชูมอนชูมอน เอติ้งเบตเตอร์เบตเตอร์ one score one score yes ยิงได้เด้๋ยลูกนึงอ่ะ FCL อะ f c าเนี่ยตอนเนี้ย second position ร้องจ่าฝูงอ่ะ ice score ขอโทษครัทุมันเป็นอุ่นเครื่องอุ่นเครื่องผมคิดว่าอาจจะเล่นดีขึ้นนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องไปฟิตร่างกายกันต่อตอนนี้ผมไปเวียดนามมาผมกินเยอะนิดนึงแต่ว่าใช้เวลาไม่นานหรอกประมาณ2ออาทิตย์กินเยอะเอ๊ะกินเยอะ Yeah you know นี่ I fat now but I think maybe just two week I I think <Okay. S 1> I will I run two week two week สองอาทิตย์แบบทุกคนถ้าผมทำจริงนะถ้าผมมีวินัยจริงนะใช่ถ้าเรากินคลีน n นะผมทำร่างกายดีๆเนี่ยมีวินัยสองอาทิตย์ผมว่าผมกลับมาผอมได้ใช่ I think I can better better ได้ได้ได้ This is first time นี่นี่ this one EP อ uh, ะ first time after f i r s t e r training after travel. Yes Yes วันนี้วันนี้มันแรก Before I have injury but I stop to play เนี่ยเราผมซ้อมเสร็จเนี่ย today เนี่ย I learning with you finish go to some restaurant for eat and I back to home I take shower I flying to Bangkok today This is last time in Narathiwat I learning with you Thank you โอเคเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน Good l นี่ You think number one, number one. Asia, Asia, Asia idol league. Nee, confirm. Chua, If my team get penalty, I, I, you I score. Not shooting. <laughs> oh, you, <laughs> you, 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 getting 100%? Eh? If, if you, you watch live, yeah, I, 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 I not teach you about penalty. Eh? <laughs> hey, <laughs> think I good nah. lah. <laughs> I, never, I never miss like you. <laughs> ไม่เคยพลาดนะทุกคนอ่ if if you watch stream watch live อ่ you watch ใช่ไหม you watch and my team get penalty and i i i no you จริงร้อยเปอร์เซ็นไหม i watch i ยุตยุตสบายใจแบบโอ้ยร้อยเปอร์เซ็นเลยอ่ะดูสบายเลย โอเคเดี๋ยวเดี okay, ujemy, ๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกับปวนนิดนึงนะเบอร์สามรอนี่เขาบอกเบอร์สามร้อยยังมไปแไปดูลวดลากิะกทำไมไดวัน่วันีัอย่บิน So today, I will pay this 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 month. This, is class, this is yeah, this <laughs> And I invite you for video for my video. I pay this this month, and mm -hmm. you don't worry. I have pay? I pay money for your little for for you. I understand you. Yeah, I know, yeah, same. Yeah, I know, same. Yeah. Some some <laughs> someone. <laughs> I think I can play something back. Yeah. I think I don't play like a center back. I see video, I see video. It's I I think if I play striker, I can play. na. but I think have have my team many many like have many half, people want to play it like yes yes yes. If if center back don't no have, no. I may I I can maybe I can start eleven. You know. Uh -huh. <laughs> Before I play center back, good, I think I think I think good I think good. If you think too. Yeah. Uh, you know, that is first time. I never play center back. And you play in Nara striker, you play striker. Striker every time. Uh. But that day no one no one want to play center back. Everybody, everybody, oh, striker, wing. And I think oh okay, I center back. I think oh and good luck. I know goalkeeper. So đi is <laughs> when we put do not have goalkeeper. If I think not, if don't have goalkeeper. Ai cái này ok center back first half and đi chạy mạnh. Bạn đang dùng gì good? First half. Lấy good, good, good. Bạn nhớ lấy. Lấy, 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 center back. In, the, in one season, first season. Hồi nay, hồi nay baby, bạn nói baby ai? Yang, yang, 13. Sama. I play like it. Oh, really? Uh, one one day we play a game. Many friend no go, no come to play. Huh? We night play it. Huh? So we need centre back. Huh? I say okay. I I, I, I take. Okay, same same. Play centre back lah. Centre back lah. I like I like position. to the back lah. mean I've been watching since like you are you are striker before okay like have many many people want here yeah. get striker because yeah. score you know oh. who is your my your idol instead to the back and the back I see too much uh listen to martinez like more be small you know ah be small be argentina be small center back do you know who who is my idol หัวนองเดรียิโอโอเคประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยว <laughs> ผมจะกินโรตีกับเขาแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปกรุงเทพก็ฝากติดตาม EP 2 EP 3 EP 4พีนะที่เป็นรายการใหม่นะก็คือ Idol League id Asia EP 1นะครับประเดิมด้วยให้หวนสอนนะส่วน EP 2 EP 3 EP 4ก็ค่อยว่ากันนะอนาคตก็ไปแข่งกันอเด l ียสเอเชียได้นำตัวแทนประเทศไทยภูมิใจยินดีนะ I go to อาดเอเชียเนี่ยมาเจอซี่อ่ะไทยแลนด์เฮียไทยแลนด์โล่ flag f l a l a g ไทยแลนด์ flag โอ้โ I r o u d r o u d yes รู้สึกภูมิใจมากทุกคนซึ่งเซมิยูยู n คยฟีลออตินตินา h ุู้สึกอย่างไรคุณรยังไงคุณรู้สึกยังไ้สึกยังไงค o ณรู e สึยังไงครสึกยังไงคุูัไงคยังไงคุ u รูังไงคุ้สงงึ้งสั ะลุกับโบยเออแต่ภูมิใจนี้คือมันก็ไม่ใช่แบบทีมชาติไทยแบบช้างศึกที่แบบว่าเหมือนชนะทิพย์อะไรเงี้ยนะมันเป็นแค่ทีมชาติแบบไอดอนอะดอนะแต่ก็ดีใจที่ได้ติดอะ่ะเพราะว่า อย่างที่บอกเนี่ยยูทูบเบอร์มีหลายคนนะ mm hmm. คนที่เสียองนได้ก็มีหลายคนแต่ว่าเราติดได้รับผลกบาันี้มาก mm hmm. ก็เป็นเกียรติมากมากขอบคุณพี่เบลอีกครั้งหนึ่งขอบคุณพี่เน้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนที่มีส่วนในการจัดงานนี้นะเป็นงานที่ดีมากๆน่าสนใจ,จม,มากทุกคนโอเคฝากติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย